ก็กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนกันด้วยนะครับทุกคนห่างหายจาก การลงคลิปไปนานเอ้ยไม่ใช่ทุย <laughs> ห่างจากการสตรีมไปนานมากนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Racing นะครับ Master นะครับทุกคน เกมนี้ดังไปแล้วนะฮะ แล้วเขาก็หยุดเล่นกัน <laughs> วันนี้พี่จะมาเล่นนะครับ Racing Master นะครับทุกคน ตอนนี้พี่เหรอเวลเหรอ ตอนนี้มันเปิดเป็นซีซั่นใหม่ก็กาย 2KMZV2 นะครับ เพราะว่า อันเก่าจำไม่ได้แล้ว <laughs> อันเก่าจำไม่ได้แล้ว ถามว่าเล่นได้นานไหมเล่นมาประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2เดือนนะ เนี่ยครับรับของกันเต็มเลย เกมนี้ของแจกเยอะมากครับทุกคนแล้วก็สุ่มรถสุ่มอะไรกันเต็มเลยนะ ไปกดรับกันได้นะฮะ100มาเว้ยมาเว้ย <coughs> ดูดิทำ quest อะไรวะ โอ้รับภารกิจเนาะ login โอ้ season โอ้โห season เยอะจัด เอาเรื่อง ต่อไป ทุกคนวันนี้เรากายจะมาเล่นในโหมดแข่งขันนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะฮะทุกคน <laughs> วันนี้เราจะมาออกทริปนะครับ ชิมความอร่อยนะฮะ กับรถ อะไรคาร์ดอะไรวะเนี่ย คาร์ดหนึ่ง โบ เอาเรื่อง แมตช์ แบบเดี่ยวเลย วันนี้นะครับกายจะมาเล่นเป็นรถคาร์ดโอ้โหกายก็ลืมไปแล้วว่ามันกดอะไร เป็น Extreme นะไอ้ สปอร์ตปะเล่นสปอร์ตหรือ Extreme ดีวะ วันนี้เรามาเล่นใน Extreme นะฮะ Extreme ดีกว่าวันนี้ มันๆเลยแรงๆเลย เปิดประเดิมฮะเปิดประเดิม กรรมการหัวดอว่าไงฮะ โอ้โห เงากริปเงากริปภาพสมจริงจัด โอ้เฮียเอ้ย ให้กูซื้อ ต้องซื้อด้วยเหรอวะ ขอโทษนะฮะ มีเสียงเอฟเฟกต์นิดหน่อย อ๋อ ให้กดรับนะครับ กดรับ quest โอเค ไอพวกอุปกรณ์นี้สามารถเอาไปอัพรถได้นะครับ อัพรถให้มันแรงกว่าเดิม เดี๋ยวค่อยมาว่ารายละเอียดกันทีหลังเนาะ เดี๋ยววันนี้เราไป แข่งกันก่อนนะฮะ ดูดิ ดูดิ ดูยืน เป็นทรงเอเจโดเลย มาดิมา อันนี้เราก็จะเป็นแบบระหว่างรอนะ ทีมสปอร์ต โอ้โหข้ามเลยครับ ข้ามเลย เราจะไม่ดูนะฮะเราจะไม่ดู intro นี่นะครับกาย 2KMZ อยู่ไหนวะ GUY 2KMZ นี่เราเล่นเป็น รถ Extreme เนี่ยนี่น้องกายป้ายล่างนะครับซ้ายสุดเลย เมือง Reverse คืนฝนตกโอ้โห ความยากระดับ3ความยาว โอ้โหแต่นี่นะครับแต่ตรงนี้ แต่ตรงนี้เนี่ยเบิร์นยางก่อน เบิร์นยาง1 2อึ๊บสมจริงจัดไปเว้ยไปเว้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิดกดผิด มาดิมาดิ เฮ้ยมึงอย่าแซงกูนะ มาดี ดีไงล่ะไงล่ะไม่ได้เล่นนานฝีมือก็ยังดูดีอยู่ดูดีดูดี ดูดีดูดีใครจะมาแซงมา มาดิมา ที่หนึ่งแล้วผมที่หนึ่งแล้ว
Pay attention to steering control
ผมที่หนึ่งแล้วเว้ย
Body stable.
มาอุ้ยชนไปหน่อย เฮ้ยข้างหลังมันจะปาดเร็วๆออกตัวให้มันเร็วกว่านี้ สวยตูดสะบัดเลยว่ะรถผมอะ โอ้มา
Countersteer promptly to correct after deviating from the route.
เฮ้ยข้างหลังจะแซง โอ้โหมันแซงไปแล้วทุกคน เริ่มใหม่อีอะ เร็ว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 มันตามมาไม่ได้เล่นนาน Racing Master ไม่ได้เล่นนาน ภาพมันจะออกกระตุกกระตุกว่ะเดี๋ยวค่อยไปปรับ ไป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  ไปแล้วจ้า คนดูไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าที่หนึ่ง
Pull the handbrake if you near the reference point.
เฮ้ยโอ้โหดีอะไรของกูเนี่ย ดีอะไรของกูเนี่ย ไปต่อ ไปกันต่อดีรออะไรอ่ะ ไป รถคันนี้วิ่งไวเร็วจะถึงแล้วจะถึงเส้นชัยแล้ว ไปต่อรออะไรอ่ะ
Lead us to victory.
ดีหน่อยดีอย่างสวยรอบนี้ดีสวยไปครับถูกสะบัดเลย ถึงเส้นชัยเลยครับทุกคนชนะ ชนะ สุดเจ๋ง epic epic เกิร์ชนี่ไง ทำนั้นโอ้โหทำเวลาไปได้แย่อยู่นะตอนนี้เดี๋ยวปรับใหม่ ทำเวลาไปแย่เหมือนกันนะ รู้สึกว่าจะกระตุกว่ะเดี๋ยวขอปรับก่อนปรับไอ้ FPS โอเคเอาเป็นพื้นฐานปกติ เกมนี้มันกินไปถ้าจะตั้ง60มันตั้งไม่ได้นะเกมมันกินสเปคอย่างมากอะ เดี๋ยวเราเอา Extreme ไปแข่งอีก วันนี้เราลอกแต่ Extreme อ่ะ เดี๋ยวคันอื่นไว้ที่หลังแล้วกันเนาะ อันนี้ก็รับไปเลยนะโอ้ยได้ท่าเต้นใหม่ด้วยอย่ารู้เอาเรื่อง ไปโหลดกันได้นะครับเกม Master ไม่ใช่ Master ดิ เกมรถแข่ง อุ้ยสวยงาม Racing นะครับ Racing นะไม่ใช่ Rating นะ <laughs> Racing Master นะครับทุกคนไปรับกันได้นะครับไปโหลดกันได้ใน Play Store นะครับกับ iOS นะฮะโอเค อันนี้คืออะไรอะแจกเพชรเหรอ อ๋อ quest รายสัปดาห์ลืมไป quest รายสัปดาห์ไม่เห็นจะได้อะไรเลย โอ้แลกมันแลกได้ด้วยเหรอ โอ้ เกมนี้ก็ค่อนข้างจะกินสเปคเครื่องหน่อยนะฮะทุกคนถ้าใครจะเล่นนะต้องทำใจนะ ถ้าเครื่องใครไม่แรงก็อาจจะกระตุกได้นะครับเกมนี้เนาะ บอกไว้ก่อนนะครับบอกไว้ก่อนเครื่องพี่ระดับเล่นได้ประมาณกลางๆเกมนี้ ไม่หน่วงเกินไปแต่ก็เหนื่อยอยู่นะ <laughs> จะบอกว่าไม่หน่วงเกินไปก็เหนื่อยอยู่นะ ทีม X X Team ไม่เอาเลยเหรอ อะไรดูมอนใหม่ดิ อ๋อก็คือชุดโอ้โหก็เฟี้ยวอยู่นะเหมือนคุณชายอะ อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ ของให้รับว่างั้นเพชรสวยเพชรเนี่ยเอาไปอัพตู้ได้ อัพแบบอัพ skin นั่นอัพ skin เพื่อจะเอารถใหม่ได้นะ อ๋อป้อนอาหารเหรอ โอ้โหเดี๋ยวนี้มีภารกิจใหม่เลยว่ะเอาเรื่อง สอนด้วยนะดีดี เหมือนบันทึกรายรับรายจ่ายเลย <laughs> ขออภัยขออภัย แล้วก็รถของเรา รถผมมันก็มีไม่เยอะหรอกทุกคนแต่ก็ถามว่าอัพเต็มไหมก็โอ้โหเกือบตันอะ ไอ้พวกนั้นก็คือให้อัพนะ แต่เราค่อยอัพดีกว่า ฟาร์มของให้เยอะแล้วแบบ ล่วงทีเดียวเลย เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมดิ รับโอ้โหคาร์ดอาไม่ใช่คาร์ดอา35โอ้โหเชี่ย35เลยเหรอ R 3เชี่ย R 35เชี่ยตัวแรงปะ สุดยอดรถดิดูสุดยอดรถก่อนกิจกรรม โอ้ยืนยันโอ้พระเจ้าก็อดอ๋อมีคูปอง โอเคยืนยัน เฮ้ยรถที่ผมอยากได้อ่ะ โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องอย่างเร็วรถนักแข่งอ่ะ เอาเรื่อง มัว ทดลองขับได้ปะ ทดลองขับต้องเสีย30เพชรเหรอ แต้มแรกได้เท่าไหร่วะ120โบ เพชรมีอยู่แค่ประมาณมันการันตีออกกี่ครั้งอะ สุ่มไปเลยไหมสุ่มสัก10อ่ะ10เม็ด 1,500 กว่าเพชรมา เป็นสีอะไรอะสีอุ้ย สีทองปะ พูเป็นสีอะไรด่วน อุ้ยสีม่วง เฉยเท่เปิดออกมา เนี่ยคันแรกต่อไป เกลือนะเกลือเกลืออีก เกลืออีก เกลืออีก ผมว่าออกคันท้ายๆแน่เลย อุ้ย เชี่ยคันนี้มียังวะ ยี่ห้ออะไรอ่ะ ไม่รู้จักวะ โอ้มีแล้ว ยินดีด้วยคุณได้รับ โอ้โห19เหี้ยมันสวยตรงไหนวะเนี่ยเงาคลิปเลย ไอ้เหี้ยอย่างเกลือทุกคนเกลือจัดเลย โอ้โห10กว่ากล่อง เคลียร์10กว่ากล่องได้เพิ่งโอ้โหเพิ่งได้คูปอง10อันเพชรหมดแล้วเหี้ยแม่งเอ้ยเพชรหมดละ อันนี้ยี่ห้อรถอะไรวะเนี่ย เกียร์คันนี้ก็สวยนะ พูดไป ใช้240โอ้โหแต้ม อย่างเยอะ เฮียกูโคตรเสียดายตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยเฮียแม่งมีตั้ง คูปองตั้งเยอะแต้มอ่ะ เดี๋ยวไปทุกคนเดี๋ยวไปต่อไปหาตังก่อน เอ้ยคันนี้อัพได้ใช่ปะเดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน ไป ดูกันต่ออีกสักครั้งนะครับทุกคน อ๋อนี่ภารกิจเหรอเออว่ะน่าสนใจอย่ามาทำ รับก่อนโอเคสวยงามสวยพี่สวย โอเครับไป กิจกรรมเต็มวัดเลยว่ะเหี้ยบึ้มบั้มเลย อู้ได้อีก300เพชรเกมนี้เหมือนจะแจกเพชรเยอะนะกับแจกของเยอะนะเกมนี้ ระหว่างรอนะครับรอคนนี่ไงที8เต็มนะ มันจะมีทั้งหมด8คันเว้ย มาลองกันสักตั้งมา ผมปรับอันนี้ต่ำละ โอเค ข้ามเลยได้ปะ ดูหน้ามันดิ โอ้โหรอบนี้ระดับความยาก3เหมือนเดิมความยาวระยะทาง 5,614 เมตร จำนวน1รอบโอ้โห แล้วดูรถแต่ละคันดิ ไอ้เหี้ยดูรถของผม496โอ้โหสวยงามไอ้พวกนั้น500กว่า เช็ดเค ยังไงก็ไหวอ่ะถ้าเราออกตัวดีนะยังไงก็ไหวเลย ออกล้ออย่าออกล้อฟรีก็พอ มา let's go มาเลยเว้ยกดเบิร์นรถก่อนเลยเบิร์นยางก่อนเลย มา มา ตัวได้สวย กายออกตัวได้สวย ออกตัวได้ดี ออกตัวได้ดี ยังไม่มีใครปาดได้ ดิฟก่อนดิฟอุ้ยเชี่ยแม่ง เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่ามาปาดกู ไอ้เหี้ย สวยเลยอันดับที่6เฉย เฮ้ยแต่ผมกินไป อันดับที่3แล้ว
Impressive pace. Keep it up.
อันดับที่3แล้วเร็วๆอันดับที่2รถผมแรงกว่า สวยงาม อันดับที่1อันดับที่1สวย สวยแซง โอ้โหเหี้ยอันดับที่3แล้ว ไอ้เหี้ยแม่งเสือก เข้าโค้งดีด้วยนะ
Stay behind the car in front. We can do it.
สวยสวยงามไปถึงจะดิฟพลาดแต่เราก็ยังได้ของนิดนึง ไป ไอ้คันหลังตามเรามาอยู่ มา ถึงโอ้โหเหี้ยแม่งมันแรงกว่าว่ะ
Stay on his tail. We'll get him.
มันจะแรงกว่าผมได้ยังไงอะ ชิบหายแล้วไปดี กินขาดหน่อยดี ไปเอาหน่อยเอาหน่อย
Push on. You're gonna overtake him.
เราอย่าให้น้อยหน้าเว้ย ไอ้เหี้ยจะถึงเส้นชัยแล้วมั้ง ไอ้เหี้ยรถมันแรงอ่ะ ไอ้เหี้ยมันเอามาเท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ยมันไปไกลแล้วสวย จังหวะนี้แหละ ตี
I've always known that you're the best racer ever.
ที่หนึ่งสวยงามคุณ ดู กำลังใช้สมาธิในการขับรถ สวยไปกันต่อ สวยเราโอ้โหเราดิฟแบบเสียเยอะมากเลยคนดู ไปกันต่อไปกันต่อ สวยงาม กินห่างแล้วกินห่างแล้ว สวย ชนะดิรออะไรฉันไปอยู่ข้างหน้าฉันชัย สวยงาม นึกว่าจะแพ้แล้วเหี้ยแม่ง รถแม่งแรงอยู่นะ ทำเวลาโอ้โหไปได้แย่ไม่ได้เล่นนานนะคนดู Racing Master เอาเรื่องเอาเรื่องรถมันก็แรงแรงแรงเหมือนกันนะ โอ้โห เอาเรื่องครับเอาเรื่อง เอาอย่างเรื่อง โอ้โหได้คะแนน เอาเรื่องว่ะ เอาทุกคนครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กายทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับคุณดูก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนกับเกม Racing Master นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Racing Master นะรอติดต่อทุย <laughs> ลิ้นพันรอติดตามรับชมคลิปกันได้เรื่อยๆเลยนะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดู โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับ see you ฝันดีนะครับ Good night kiss bye let's go.